พิเศษทุกคู่ส่งฟรีทุกออเดอร์ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
พี่การบอกว่าสวัสดีครับพี่ว่านคนสวยสวัสดีค่ะหายไปหลายวันนะน้องการหรือว่าพี่การก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเขาเรียกเราว่าว่าพี่ใช่ไหมงั้นเขาต้องเป็นน้องเราแล้วแหละ
อ่ะ
<laughs> แต่เราก็ยังคงเรียกเขาว่าพี่อยู่ดีนะคะ
<laughs> เรียกพี่ไปพี่มาไม่รู้ใครเป็นพี่ใครกันแน่นะ
พี่ เราจะไม่ยอมเป็นพี่ใครบอกว่าน้องว่านแอบแซบนะครับ วันนี้เพราะว่าเรียบร้อยมาหลายวันแล้วไงพี่ตะพี่กัน
ใช่ปกติพี่การปกติว่านก็แซบทุกวันนะ หลังๆวันนี้คือลดความแซบลงมาแล้ว
ใช่ หลังๆคือนี่คอเต่าแขนยาวอย่างนี้เลย
เออ แต่ว่าในความแอบแบบว่าเรียบร้อยเขาก็ยังมีความแซบอยู่นะ
เออวันนั้นก็คือคอเต่าแต่เป็นซีทูไงพี่กัน
ใช่ พี่กันมาหรือเปล่าวันนั้น
วันมีวันหนึ่งพี่กันหายตัวไป
ใช่
เกือบไปแจ้งความเพราะว่าพี่กันแบบ
วันนั้นมาหรือเปล่า ตามหาคนหาย
ตามหาคนหายว่าปกติพี่กันเขาเช็คอินตลอดนะทุกคน
ใช่
แต่วันนั้นแบบพี่กันเขาไม่มานะคะ
ใช่ วันนี้เขาพูดกับเราแล้วว่าเขาจะอยู่ถึงเที่ยงคืน
อ๋ออ๋อพี่กันบอกว่าเป็นน้องปีสามจุฬาครับโอเคค่ะ
อ่า
ดิฉันก็คือถ้าเทียบแล้ว
เด็กสถาบันเดียวกัน
ถ้าเทียบแล้วดิฉันคือปีห้านะคะ น้องก็คือปีสาม
เราก็พูดว่าเราจบแล้ว
จบแล้วเป็นบัณฑิตแล้วนะคะ ไม่แต่ว่าจริงๆนะตอนนี้อยู่ปีสองปอโท
ใช่
นับไหมแต่เวลาใครถามว่าอยู่ปีอะไรก็ตอบว่าอยู่ปีสองค่ะแต่ไม่ได้พูดว่าปออะไร
ปีสอง เวลาใครตอบก็แนะนำให้ถามนิดนึงเนาะว่า
อ๋อ ปออะไรเออ
ปออะไร
เพราะตอนนั้นแบบปีที่แล้ว พี่พี่บ๊วยถาม นี่อยู่ปีอะไรเนี่ย อ๋อ ปีหนึ่งค่ะเขาบอกฮะ จริงเหรอ จริงค่ะจริง ก็ไม่ได้โกหก ก็อยู่ปีหนึ่งปอโทใช่
ก็คือปีหนึ่งจริงๆ ปอโท
ปอโท
โอเค
เขาไม่ได้ถามต่อไงว่าอะไรเขาแค่บอกว่าจริงเหรอ
เรียบ
ก็บอกว่าจริงค่ะจริง
อ่าโอเค
ก็ปีหนึ่งเหมือนกันนะคะทุกคน
อ่ะ กลับมาที่เสื้อ
โอเค กลับมาที่เสื้อตัวนี้นะ
แต่เปลี่ยนแบรนด์
นี่อัน